สวัสดีครับ ที่นี่ Talk the ดวงพบกับผมเดอะปราดยิปซีสัตเลข วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องทำไมดูดวงแล้วไม่ตรงตามวันเกิดและราศีเคยสงสัยกันบ้างไหมครับ เวลาที่เราดูดวงแล้ว เอ๊ะทำไมของฉันมันไม่ตรงทำไมของฉันมันไม่ใช่ แต่ในขณะที่คนอื่นเขาแม่นจังถูกต้องจังเข้าหมดเลย แต่ในขณะที่ของเราแค่หวังจะเข้าสัก 2-3 ข้อยังไม่เห็นเลย วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจและความน่าจะเป็นของเรื่องนี้ให้ท่านฟังกัน ลองไปฟังกันดูครับ อันดับแรกนะครับ เวลาเกิดของแต่ละคนมีผลต่อการนับวันเกิด โดยเฉพาะท่านที่เข้าใจว่าเราตัดกันที่เที่ยงคืนจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ ตามศาสตร์ไทยเนี่ยเรานับกันที่6โมงเช้าถึงตี 5:59 ซึ่งจะแตกต่างจากเวลาสากลที่เขาจะนับกันที่เที่ยงคืนและเป็นวันใหม่เลย แต่ของศาสตร์ไทยโดยทั่วไปเขาจะนับเลยไปจนถึงตี 5:59 ตามคำของอาจารย์หลาย ๆ ท่านกล่าวไว้ว่า ตะวันยังไม่มาวันใหม่ยังไม่มี คือถ้าไม่มีแสงตะวันโผล่ขึ้นมา เราจะยังไม่นับว่าเป็นวันใหม่ เช่น ในใบแจ้งเกิดแจ้งว่าวันอาทิตย์เวลาตี 2:30 คือเกิดวันอาทิตย์เวลาตี 2:30 นาทีถ้าเป็นเวลาสากลเขาก็ตีเป็นวันอาทิตย์แหละครับ แต่ว่าถ้าเป็นศาสตร์ไทย แปลว่าคุณเกิดวันเสาร์เพราะยังไม่ถึงตี 5:59 คุณจะเป็นคนวันอาทิตย์ได้ก็ต่อเมื่อ6โมงไปแล้วครับผม เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่คนวันอาทิตย์มาดูดวงตัวเอง แล้วบางคนบอกว่าไม่ตรง เพราะจริงๆแล้วคุณเกิดเวลาไหนต้องไปเช็คเรื่องเวลาด้วย อาจจะเป็นที่ว่าบางทีเวลาคลาดเคลื่อนก็มีผลเหมือนกัน หรือเกิดวันจันทร์เวลาเที่ยงคืน 30 นั่นก็แปลว่าคุณยังไม่ใช่คนวันจันทร์ แต่คุณเป็นคนวันอาทิตย์ที่เกิดตอนกลางคืนเท่านั้นเองครับผม ทีนี้พอจะเข้าใจกันบ้างหรือยังเอ่ย ซึ่งเวลาเกิดจึงมีผลและมีความสำคัญ บางคนก็จะยังมีข้อสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าสมมุติว่าหนูเกิดวันอังคาร เวลาตี 5แบบนี้หนูก็เป็นคนวันจันทร์ใช่ไหม ถูกต้องครับ หนูเป็นคนวันจันทร์ เพราะหนูเกิดตี 5ยังไม่เกิดเช้าวันอังคาร ก็คือ6โมง ลองไปตั้งเวลาเกิดตัวเองแล้วลองกลับไปดูวันเกิดดูครับว่ามันถูกต้องไหม ในกรณีของวันพุธกลางวัน พุธกลางคืน โดยทั่วไปเราจะนับกันที่6โมงเช้าถึง 17:59 นาทีนั่นก็คือจาก6โมงเช้าถึง5โมงเย็น59นาทีเราจะให้มันเป็นวันพุธกลางวัน คือมี 12 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดก่อน6โมงเช้าของวันพุธ อย่างเช่นตี 3ตี 4ตี 5มาเนี่ยก็ยังเป็นคนวันอังคารอยู่ ซึ่งถ้าไปอ่านดวงเนี่ยนิสัยจะต่างกันสุดขั้วเลยครับ วันพุธกับวันอังคารเนี่ยและในกรณีของพุธกลางคืนนะครับ โดยทั่วไปเราจะนับกันที่ 18 นาฬิกาถึงตี 5:59 นาทีให้เป็นวันพุธกลางคืน คือมี 12 ชั่วโมงเท่ากัน ที่สำคัญ คน 2 วันนี้อุปนิสัยก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนจะได้แยกแยะได้ว่าเอ๊ะฉันเป็นคนวันไหนกันแน่ ก็จะได้รู้ครับว่า 12 ชั่วโมงของวันพุธกลางคืนเนี่ยก็คือจาก 6 โมงเย็นจนถึงตี 5:59 นาทีนั่นหมายความว่าคนที่เกิดหลังเที่ยงคืนของวันพุธไม่ใช่คนวันพฤหัสแต่จะเป็นคนวันพุธกลางคืนนะครับต้อง 6 โมงเช้าไปแล้วถึงจะเป็นคนวันพฤหัสหวังว่าจะเข้าใจเรื่องนี้กันนะคงจะไม่งงถ้างงก็ฟังใหม่ครับคิดว่าอธิบายไปชัดเจนที่สุดแล้วจะได้ไม่ต้องสงสัยกัน ในกรณีของการดูลัคนาราศีเราก็ยังใช้เวลาเกิดเวลาตกฟากเป็นเกณฑ์เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากใน1วันเราจะมีครบ12ราศีเลยหลายคนอาจจะงงฮะมันมี12ราศีเลยเหรอมีครับเพราะว่าเราจะนับตามช่วงเวลาของพระอาทิตย์พระอาทิตย์เคลื่อนตัวทีนึงก็จะขยับเป็น1ราศีพระอาทิตย์เคลื่อนตัวไปอีกทีนึงก็จะเป็นอีก1ราศีซึ่งนั่นหมายความว่าภายใน24ชั่วโมงเนี่ยจะแบ่งเป็นทุกๆ2ชั่วโมงจะเป็น1ราศีเพราะฉะนั้นเวลาเกิดจึงเป็นตัวกำหนดลัคนาราศีของบุคคลด้วยนะครับจึงไม่น่าแปลกใจเอ๊ะทำไมเกิดวันเดียวกันชีวิตต่างกันฟ้ากับเหวเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือคำตอบถ้าใครไม่รู้เวลาเกิดเนี่ยมันก็จะหาเวลาตกฟากไม่ได้หาว่าลัคนาราศีไหนไม่ได้หาว่าเกิดวันไหนไม่ได้นี่คือจุดอ่อนนะครับผมที่หลายๆคนพลาดไปเวลาดูดวงวิธีการผูกดวงลัคนาราศีนะครับให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมาตั้งรวมกันก็คือเป็นการผูกดวงทีนี้ใครเป็นคนผูกให้เห็นแน่ไม่ใช่ผมหรอกครับเพราะผมไม่มีเวลาขนาดนั้นไม่งั้นถ้าผมบอกว่าเดี๋ยวผมทำให้และแห่กันมาบานเลยนะครับขอโทษนะครับไม่มีเวลาจริงๆแต่ว่าเข้าไปที่ Google ได้ครับแล้วก็พิมพ์คำว่าผูกดวงลัคนาราศีก็จะขึ้นเว็บขึ้นมาซึ่งเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูแต่ละเว็บแต่ละเว็บได้นะครับว่าเราใช้งานเว็บไหนถนัดตามจริตของเรานะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะล่ำลาจากกันก็หวังว่าเราจะได้พบกับเนื้อหาใหม่ๆในสัปดาห์หน้าแล้วก็เราคงจะได้พบกับการดูดวงในรูปแบบใหม่เดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์ Talk of the Series แล้วก็ Talk of the Town ด้วยนะครับความฝันอยากเป็นนักรีวิวหนังแล้วก็อยากเป็นนักข่าวนะครับก็อาศัยช่อง YouTube ทำไปวันนี้ผมเดอะปราชญ์ยิปซีสัตเลขขออำลาทุกท่านไว้ในคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนคลิปต่อไปเรามาคุยกันใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองสุขสันต์สุขีตลอดปีตลอดไปครับผมสวัสดีครับ
พบเจออะไรจะร้ายแรงแค่ไหนจะร้อนรนเท่าไรจะไม่ทิ้งเธอไปหากวันไหนเธออ่อนแอวันไหนเธออ่อนล้าวันไหนมีน้ำตาฉันจะไปหาอยู่ข้างเธอ